ควันขโมงเสือกควยครับอ่ะก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยผมตาซีที เอ็กซ์ ทู นะวันนี้ผมก็แบบ ยังไงอ่ะควันขโมงไปเมื่อกี้ก็ ควันตูมอ่ะเออ เสื้อผมก็ขาดๆเลยนะทุกคนก็ ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ผมจะมากิน มะม่วง <coughs> มาทุกคนลูกแรก น้ำจิ้มเนี้ย แป้งเต็มอ่ะ น้ำจิ้มนี้ผม ทำเอง
ไม่เชื่อมึงหรอก
เพราะต้องกินอะไรต้องกินใกล้ๆอ่ะ เห็นไหม ว่าสุดยอดเลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ถ้าอยากให้ผมได้ลงคลิปมาหลายวัน ว่าไปโรงเรียนนะครับติดภารกิจ มะม่วง จับไว้ดิ ย่าเปลี่ยนฝั่งนะ มาทุกคนฝั่งนี้อาจจะอ้างหน่อยนะ เพราะว่าฝั่งนั้นมันงดนะครับ โอ้โห ล้มนะ ชอบไปเลย ทุกคนดูดิ ดูละหลังเลย คือครับ เดี๋ยวเขาตัดไปกล้องหลัง อดเด็ก คุยแค่นี้เลย ทุกคนดูดิ จบเลยทุกคนไปเก็บจานดีกว่า อดแดกเลย โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวที่นี้จะเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย ขอให้ถึงหนึ่งพัน sub เร็วๆทุกคนขอหนึ่งพันหนึ่งพัน sub ภายในปีนี้ทุกคนก็ นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ